หมายความว่ายังไงคิดว่าจะมีอีกเหรอ
ถ้าเกิด
เออ
สองสามปัจจัย
ครับ
เอาตอนนี้เป็นจริงเป็นจังนะไม่พูดเล่นนะ
อ่า อ่า
ข้อหนึ่งฮะ เราต้องยอมรับก่อนว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้นะฮะ ที่กำลังจะเลือกตั้งเนี่ยเห็นด้วยไม่เห็นด้วยไม่รู้มันผ่านประชามติมาแล้ว
ครับ
ท่านต้องเคารพกติกาก็ทุกคนบอกเคารพกติกานี่คือหนึ่งนะฮะอันที่สองถามผมความรู้สึกผมผมชอบไหมตอบชัดเจนนะฮะไม่ชอบเลย ได้ยินไหมฮะ ที่ผมไม่ชอบเพราะว่ามันมีหลายอย่างที่มันแปลกโน่นนี่โน่นนี่ท่านไม่ต้องมาเสียเวลาอธิบาย
ครับ
แต่คราวนี้ข้อสามฮะไม่ชอบก็มีฮะผมไม่ลงเลือกตั้งฮะหรือลงมาเลือกตั้งฮะ ผมลงมาเลือกตั้งผมไม่รู้นะผมท่านจะเลือกผมหรือเปล่านะฮะ
ครับ
แต่ถ้าผมเข้าไปอยู่ในสภาแล้วพวกเราสมมุตินั่งตรงเนี้ยได้เข้าไปอยู่ในสภาสิ่งหนึ่งที่เราต้องเผชิญก็คือ ความจริงที่ว่ามันไปต่อไม่ได้ฮะ
ครับ
รัฐธรรมนูญนี้มันจะบอกตัวมันเองว่าไปไม่ได้ฮะ ต่อให้มาร้องไห้ชักดิ้นชักงอว่าอย่าแก้อย่าแก้ก็ต้องแก้ในที่สุดฮะ
ครับ ครับ
คราวนี้มาที่สี่ฮะ
ครับ
ผมว่าห้าปีเนี่ยเที่ยวนี้ ผมยืนยันนะฮะผมผ่านมาตั้งแต่หนึ่งสี่จนถึงห้าเจ็ดนะ เที่ยวนี้เป็นการปฏิวัติรัฐประหารและยึดอำนาจที่ประชาชนจะเข็ดไปนานแสนนานฮะ
นี่นะครับ
เดี๋ยวนะ
ตกลงผมยังไม่ได้ฟังเลยว่าตกลงเนี่ยคุณมิ่งขวัญมีจุดยืนยังไง
โอ้โหผมเพิ่งพูดมาถึงข้อห้าเองฮะเดี๋ยวท่าน
ที่จะที่จะไม่ทำให้เงื่อนไขนำไปสู่การรัฐประหาร
เดี๋ยวท่านเมื่อยท่านเอาลงไปนั่งข้างล่างก่อนแล้วเดี๋ยวผมพูดต่อพอผมจะพูดก็ไม่ให้พูดได้ไงฮะพอมาข้อหกนะฮะ
อ่า
ผมยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ครับ
ยังไงวันนี้นี่หลังห้าโมงเย็นพูดได้สบายอิสระเสรีภาพเลือกตั้งล่วงหน้าสิ่งที่ผมเห็นจากข่าวนะฮะ
ครับ
ผู้คนหลั่งไหลไปลงลงคะแนนเสียงฮะนั่นแปลว่าเขาโหยหาความเป็นประชาธิปไตยอย่างชัดเจนฮะ แล้วผมขออนุญาตนะฮะเป็นหมอดูแข่งกับฟองสนานแข่งกับออกจะแข่งอีทีไม่ได้เพราะอีทีเข้าไปแล้วถูกไหมฮะผมจะบอกบอกว่านะฮะท่านคอยดูปรากฏการณ์วันที่ยี่สิบสี่ที่จะมาถึงนี้นะฮะ จะมืดฟ้ามัวดินฮะ
ครับ
และเหมือนเขาจะรู้เหตุการณ์ล่วงหน้านะฮะการเลือกตั้งจึงขยายเก้าโมงเป็นห้าโมงเย็นฮะ
ครับ
เผลอๆนะสามทุ่มคนยังเข้าแถวลงคะแนนไม่หมดเลยฮะ
อ่า เอาละครับ
เดี๋ยวสิ
ครับ
ผมจะไปครบสิบนิ้วเลยผมมาถึงข้อแปดแล้วผมขออีกสองข้อฮะ
ครับ
ผมบอกแล้วว่าผมไม่เห็นด้วยฮะ แต่ประชาชนต้องหลั่งไหลมาลงคะแนนเพราะอะไรฮะ
ครับ
เพราะเขาไม่มีจะกินฮะ
ครับ
นี่พูดเวอร์ชั่นสุภาพที่สุดแล้วเขาไม่มีจะกินฮะ
อ่า
เขาต้องออกมาฮะเพราะฉะนั้นประการสุดท้ายฮะ
อ่า
ถ้าถามบอกว่าทำไมผมให้คะแนนว่าถูกทั้งทั้งสองฝ่ายนะฮะ
ครับ อ่า
หนึ่งฮะถ้านักการเมืองได้อำนาจมาเกิดปรากฏการณ์เอาตรงๆเลยนะฮะเหมือนพม่าฮะ
ครับ
เหมือนมาเลเซียฮะ
ครับ
แล้วปรากฏการณ์นั้นเกิดเป็นปรากฏการณ์ที่สามในเอเชียอาคเนย์นะฮะคือประเทศไทยฮะ
ครับ ครับ
แน่นอนฮะผมว่านายกรัฐมนตรีนั่งอยู่บนนี้แต่ไม่อาจจะไม่ใช่ผมนะฮะแต่จะมีคนนั่งอยู่บนนี้ฮะ
เอาตรง เอาตรงนี้สั้นๆก่อนนะรอบนี้นะเดี๋ยวผมมีคำถามอีกเกี่ยวกับเรื่องนี้
ไม่แต่ประเด็นมันไคลแม็กซ์ของเรื่องมันอยู่ตรงนี้สิพระเอกกำลังจะได้กับนางเอกอยู่แล้ว เดี๋ยวนะฮะ ผมจะบอกว่า ตรงนี้มีสองนิ้วสุดท้ายฮะ ถ้าได้รัฐรัฐบาลที่มาจากประชาธิปไตยฮะ
ครับ
แล้วถ้าเกิดทุจริตคอร์รัปชันหรืออะไรก็แล้วแต่ที่พูดพูดมา มันก็จะเกิดปรากฏการณ์แบบเดิมอีกฮะ
ครับ
คนก็จะออกมาเดินเต็มถนนอีกก็ไม่พอใจฮะสมมุติฮะถ้าเกิดได้รัฐบาลที่มาจากการต่อท่ออำนาจฮะคนก็จะออกมาเดินอีกครับแต่ในท้ายที่สุดผมหวังว่านะฮะ
อืม
ตอนนี้ ผมไม่ได้แก่นะฮะผมยังแข็งแรงแต่ผมไม่อยากมานั่งใต้ลานโพอีกแล้วครับผมขอให้ทุกคนมีความสุขครับ
ครับ
เดินหน้าสู่การเลือกตั้งวันที่ ยี่สิบสี่ นี้อย่างมีความสุขแล้วรอดูผลฮะ
ครับ ขอบคุณครับ